นะครับก็ขออนุญาตว่าเลยนะครับ คือตอนนี้ตามสถานการณ์สมมุตินะครับ ก็ได้จากในพื้นที่ก็จะมากนะครับทำให้มีการแจ้งเตือนมาแล้ว ซึ่งเมื่อสักครู่เมื่อเช้าผมรับเอกสารนะครับ เป็นแฟกซ์จากสำนักงานชลประทานมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทางให้ทางอบต.เก็บไว้ชุดหนึ่งนะครับ ก็คือ สถานการณ์ในการซ้อมนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ จะมีฝนตกหนักนะครับ ในพื้นที่หมู่1หมู่2ของปะกาฮารังนะครับ ทาง ศูนย์หอเตือนภัยนะครับหอเตือนภัยก็จะในหมู่1หมู่2ได้ทราบนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์นะครับน้ำท่วมนะครับ กำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ ให้ประชาชน เนื่องจากนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ทางสำนักงานป้องกันภัยนะครับของจังหวัดร่วมกับทางอำเภอนะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลปะกาฮารังนะครับ จะดำเนินการซ้อมแผนนะครับ อพยพนะครับผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับจากเหตุนะครับอุทกภัยนะครับ ซึ่ง ในพื้นที่ของตำบลปะกาฮารังนั้นนะครับ เกิดสถานการณ์ ในเรื่องของอุทกภัยขึ้นทุกปีนะครับ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนราชการต่างๆ ก็ดำเนินการให้การช่วยเหลือนะครับกันอย่างดีนะครับ แต่ในวันนี้ที่มาทำในตรงนี้ก็เนื่องจากว่านะครับเป็นการซักซ้อมนะครับความเข้าใจนะครับ รวมถึงขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับ เพื่อลดข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็ลดปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ทางผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ได้รับการช่วยเหลือนะครับ ดูแลนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทันท่วงทีนะครับ เพื่อให้ความเสียหายนั้นนะครับ ลดน้อยลงนะครับ ก็จึงได้เชิญทุกหน่วยงานในวันนี้นะครับ มาร่วมพูดคุยกันนะ
ที่จุดนัดพบที่รถนะ
เฉพาะหมู่สองจุดเดียวก็พอ
ได้ให้กล้อง
แล้วก็ท่านผู้ว่าเจียวเทพศรีพันธ์ถือว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซาก แล้วก็ทุกปีต้องเผชิญปัญหาทุกปีก็คือน้ำท่วม และเวลาการช่วยเหลือเราก็อยากที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนเนี่ย มันครบถ้วนสมบูรณ์เต็มที่ 100% ถึงแม้จะมีปัญหา ก็ได้มีการเตรียมพร้อมประชาชนเป็นระยะระยะ
เอาแฟ้มนี้ไปเลยเดี๋ยวผมเอาแฟ้มนี้ไปนะ ไม่ที่ผมเฉพาะคุยเปลี่ยนเขา
บางส่วนหนึ่งนอนเปล ใช่ใช่ ผมกำลังไปช่วยคนแล้วก็โดนไอ้ต้นไม้หล่นใส่วันนี้เป็นการซ้อมแผนการอพยพพี่น้องประชาชน ที่ตำบลปะกาฮะรัง โดยสมมติสถานการณ์ว่ามันเกิด ภัยน้ำท่วมขึ้นที่นี่ แล้วก็ มีการ เตรียมการตั้งแต่ตอนของการแจ้งเตือนนะครับ โดยทางสำนักงานโครงการชลประทานปัตตานี แล้วก็จะมีการดำเนินการโดยทางฝ่ายท่านนายกอบต.ปะกาหลังฐานะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เบื้องต้นเนี่ย ก็จะได้วางระบบของการช่วยเหลือนะครับโดยการแจ้ง ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้สนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ในการช่วย ไม่ว่าจะเป็นของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของหน่วยทหารเฉพาะกิจที่ 24 จากนั้นเนี่ยท่านนายอำเภอเองก็จะมาเป็นผู้อำนวยการในฐานะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์โดยตรง ซึ่งวันนี้ผมมาเนี่ยก็มาให้กำลังใจกับบรรดาน้องๆเขาทั้งหลาย ในการฝึกซ้อมแผน เหตุผลเพราะว่าเราตระหนักครับว่าพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีในเขตอำเภอเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปากาฮารังหรือ บาลาหงเนี่ยนะครับ มันจะเป็นจุดที่เสี่ยงมากต่อการเกิดภัยน้ำท่วมในปีนี้ จากเหตุผลที่ว่าเรากลัวว่าถนนสาย 418 ที่สร้างใหม่เนี่ย เมื่อเกิดหน้าน้ำ ฝนในอีก 2-3 เดือนที่มาเนี่ยอาจจะเป็นตัวบล็อกทำให้เกิดน้ำท่วมในเขตพื้นที่ของอำเภอเมือง จึงได้มาซักซ้อมแผนตรงนี้เพื่อเป็นการเตรียมการล่วงหน้า
เอาปุ๊บมาหน่อย หนึ่งสองสามยกมาขึ้นได้ ครับ ไป เอาหัวเข้าเดี๋ยวพยาบาลจะนั่งบนหัว ไว้ก่อน นอนพับก็ได้นอนราบก็ได้ คนป่วย หยิบสักหน่อยครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุอุทกภัยเป็นประจำทุกปีประชาชน บริเวณมัสยิดหมู่ที่1ตำบลปะการังและหอกระจาย หอแจ้งเตือนภัย ของหมู่ที่2นั้นอาจได้มีการคัดแยกผู้ได้รับบาดเจ็บและเป็นไปโดย ผลสำเร็จ
สหรัฐ ท่านกำนัน ตำบลปะการังวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง บทบาทของภาคราชการ ที่มีความห่วง ที่ ฤดูฝนจะมา แห่งนี้
ครับผมวันนี้รู้สึกผมดีใจมากครับที่มีการซ้อมแผนในเรื่องอุทกภัยจากน้ำท่วมเพราะว่าพื้นที่ปะการัง ทั้งหมด8หมู่บ้านเนี่ย ซึ่งหมู่บ้านที่อยู่ติดริมคลองคือติดแม่น้ำปัตตานีคือ2หมู่บ้านคือ1คือหมู่2บ้านจิโบ2บ้านตะลุโบ คือเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับ
รวมทั้งอีกหลายๆตำบลที่มีบริเวณและที่ผมห่วงมากที่สุดครับ ที่ได้สัมภาษณ์กับทางทีวีไปสักครู่ป้องกันตัวเอง โดยทางสำนักงานโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาปัตตานีเป็นหน่วยรับผิดชอบ จากนั้นก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ทุกปีเราจะประสบปัญหาน้ำท่วม ความรู้สึกของ ในนามของตัวแทน ชาวปะการังวันนี้ครับรู้สึกดีใจทางอปพรจังหวัด และก็หลายๆหน่วยงาน ที่มา <coughs> ฝึกซ้อมร่วมกันแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องการขนย้ายผู้ป่วย และก็การเตือนภัยจาก หอเตือนภัย ซึ่งได้รับงบประมาณจาก ส่วนกลางมา
เหนื่อยมากในวันนี้ ที่จะต้องเข้ามาเป็นตัวแสดงทั้งวิ่งบางคนต้องโดน จับมัดขา ครับวันนี้ ลองขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ไม่มีอะไรบอกนะ ต้องหน้าที่ ว่าไทยต้องสร้าง เขื่อนป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมบ้านนี้กับแบบทุกคน ตรงนี้เราไม่มีความรู้ ก็ต้องให้พวกเราในช่วยกัน
1 2
3โอเค
ที่ได้มอบหมายกันในที่ประชุมที่ได้ตกลงกันนะครับเนื่องจากในการซ้อมครั้งนี้เราได้ก็เน้นย้ำในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่